สวัสดีค่ะ กับข้าววันนี้นะคะ ปังสิเออจะชวนทำไข่เยี่ยวม้าผัดกระเพรานะคะ แต่ว่าเราจะทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนนะคะ จะไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้ากระเพรากรอบนะ จะเป็นไข่เยี่ยวม้าผัดกระเพราธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราก็จะต้องทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีไข่เยี่ยวม้าใบกระเพราหมูสับนะคะ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมนะคะ ซึ่ง เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนปรุงไม่เยอะนะคะ ก็จะมีแค่ซีอิ๊วเห็ดหอมน้ำตาล แล้วก็อาจจะมีเกลือนิดหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอตั้งน้ำมันก่อนเลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันจะดูเยอะนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอด ไข่เยี่ยวม้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะ เอาละค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราจะหรี่ไฟลงนิดนึงนะคะ หรี่ไฟลงสักนิดนึงนะคะ เราจะทอดไข่เยี่ยวม้าของเราก่อน ไข่เยี่ยวม้าวันนี้ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มนะคะ ค่อนข้างที่จะนิ่ม มันอาจจะหยิบจับลำบากนิดนึง ปอกมาก็จะค่อนข้าง เนี่ยค่ะ มันนิ่มไปนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะทอดให้เขาอยู่ตัวนะคะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ วักเขาขึ้นมา วักน้ำมันขึ้นมานิดนึง นะคะ อย่าเพิ่งกลับเขานะ เราจะใช้วิธีการวักน้ำมันก่อนนะคะ ไฟที่หรี่ลงมาก็ไม่ได้อ่อนจัดนะคะ แต่ว่าค่อนมาทางอ่อน แต่ว่าไม่ได้ว่าอ่อนจนอ่อนจัดไปเลยนะคะ จะใช้เวลาในการทอดไข่เยี่ยวม้าสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่พลิกนะ แต่เดี๋ยวพอเรารู้สึกว่าข้างล่างอ่ะมันเริ่มโอเคแล้วเราก็ค่อยพลิกนะคะ อันนี้ขอพลิกเลยเพราะว่ามันแบน <laughs> พลิกแค่แป๊บเดียวนะคะ นิดหน่อย ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเราพลิกไข่ไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ได้มันก็คือจะได้เป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเราไม่พลิกไข่ เราอาจจะได้ไข่เยี่ยวม้าที่ยังดูเป็นไข่เยี่ยวม้าแบบนี้ค่ะ หน้าแบบนี้ใช้ราดน้ำมันเอาแบบนี้ก็พอ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อันนี้จะส่วนใหญ่จะขอเป็นราดน้ำมันข้างบนนะคะ หรือถ้าใครชอบแบบว่าให้มันกรอบๆเป็น แบบนี้ก็พลิกได้เลยนะ ทีนี้ก็อยู่ที่เรานะคะ แล้วแต่เราเลย เอาละค่ะ จะขอทอดแค่นี้พอ ขอดับไฟสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำมันออกก่อนนะคะ นี่ เราจะได้ไข่เยี่ยวม้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ดูชัดๆ เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะคะ และเราก็จะตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนเลย มันก็จะได้เนื้อสัมผัส ที่ออกมาคนละแบบกับที่ยังไม่ได้ทอดนะคะ อันนี้ขอเทน้ำมันออกก่อนนะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะเหลือน้ำมันไว้สักนิดนึงนะคะ เยอะไป เอาออกอีกนิดนึง และเราก็จะเปิดไฟนะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงจามนิดนึง เนื่องจากมันจะฉุนน้ำมันเราร้อนอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดพริกกระเทียมนะคะ ให้เริ่มหอม พอเริ่มหอมเนี่ย ความเผ็ดเนี่ยเอาที่ชอบเลยนะคะ ใครชอบบ้านไหนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ จะได้กลิ่นกระเทียมขึ้นมา ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เอาละ เอาให้หมูสับสุกให้ดีก่อน โอเค นี่นะ ยังมีบางส่วนที่ยังไม่สุกนะคะ ผัดให้สุกดีก่อนนะ เพราะว่าไข่เยี่ยวม้าเราทอดแล้วนะคะ ถ้าหมู เรายังไม่สุกเดี๋ยวมันจะไป อันนี้เมื่อกี้ไปเทน้ำมันออกนิดนึงนะคะ น้ำมันมันเยอะไปนิดนึง ตอนนี้ยังเปิดไฟอยู่นะ เราก็จะใส่ไข่เยี่ยวม้าของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ปรุงรสนะคะ ตามชอบนะคะ ปรุงรสแล้วก็ชิมเอานะ ใส่น้ำตาลนิดนึง เรียบร้อยนะคะ ชิมก่อนได้เลยนะ ชิมตามชอบได้เลยนะคะ บ้านนี้จะกินรสไม่จัดนะคะ จะใส่ซอสซีอิ๊วเห็ดหอมเนี่ยนิดเดียวนะคะ ปรุงรสน้ำตาลตัดรสอีกนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยใบกระเพราค่ะ ใบกระเพราก็ตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็คลุกนะ ให้ใบกระเพราเนี่ยสุกนะคะ ให้ใบกระเพราเนี่ยสุกแล้วก็สลดลงมาให้หมดนะ เรียบร้อย <coughs> มาพร้อมกับ ความฉุน จัดจ้านนะคะ เรียบร้อยแล้วแหละ เรียบร้อยแล้ว ทำกับข้าวที่ตัวเองกินประจำอะเราจะรู้รสมือบางทีเราปรุงแล้วเราไม่ต้องชิมเลยนะคะ อันนี้นะคะ กระเพราไข่เยี่ยวม้า เรียบร้อยแล้ว ลองทำกันดูนะ มื้อนี้ง่ายๆ ไข่เยี่ยวม้าบางคนถ้าไม่ทอดอ่ะอาจจะไม่ชอบความนิ่ม แต่ถ้าใครจะชอบความนิ่มแบบ ยังไม่ทอดก็เอามาผัดได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันนิ่มมากๆเนี่ยเดี๋ยวไข่เยี่ยวม้ามันจะเละ อันนี้จะชอบแบบว่าเอามาทอดก่อนสักนิดนึงนะคะ จะได้เนื้อสัมผัสที่ สนุกมากขึ้นในการกินนะคะ ลองทำกันดูนะ กระเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ